ชีวิตพลิกผันคุณตาถูกวัยรุ่นเหยียดว่าจนคุณผู้ชมหลังมองตู้เพชรหรูนะคะเมื่อชาวเน็ตรับรู้เนี่ยเขาได้รับสิ่งตอบแทนที่คาดไม่ถึงเลยค่ะงานนี้นะคะเรียกได้ว่าทำเอากลุ่มวัยรุ่นตัวแสบเนี่ยถึงกับหน้าหงายเลยก็ว่าได้เมื่อแก๊งวัยรุ่นเนี่ยได้แอบถ่ายรูปคุณตาคุณผู้ชมเป็นชายชราเนี่ยที่ทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดลงในโซเชียลค่ะขณะที่ชายชราเนี่ยแต่งตัวซอมซ่อคุณผู้ชมกำลังยืนดูตู้โชว์เพชรเนี่ยของร้านขายเครื่องประดับค่ะพร้อมทั้งมีข้อความเหยียดหยามอย่างสนุกปากนะคะว่าตาแก่เนี่ยเขามองมันตาเป็นมันเลยคงเหมือนกับตอนที่เขาเนี่ยมองถังขยะสินะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกลุ่มเพื่อนๆวัยรุ่นปากแซบคนอื่นๆมาคอมเมนต์ดูถูกเสริมนะคะบางคนก็บอกว่าฉันว่าตาแก่คนนี้เนี่ยคงจ้องที่จะขโมยเพชรในตู้แน่ๆบางคนก็บอกว่าหน้าตาของเขาเนี่ยดูจนมากๆค่ะก็คือว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้คุณผู้ชมเขาก็แอบถ่ายเนี่ยมาลงโพสต์ให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยมาคอมเมนต์เหยียดกันสนุกปากนั่นแหละแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันกลับพลิกผันนะคะเพราะว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยทำเอาวัยรุ่นแก๊งนี้เนี่ยต้องพากันอิจฉาชายชราทันทีค่ะโดยหลังจากที่ภาพคุณตาได้ถูกเผยแพร่ลงในอินเทอร์เน็ตไม่นานนะคะอับดุลลาคุณผู้ชมเป็นชายหนุ่มผู้เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษย์ชื่อดังค่ะก็ได้พบเห็นภาพดังกล่าวผู้ชมก็เลยได้มีการแคปหน้าจอโพสต์ดังกล่าวเนี่ยแล้วก็เอามาแชร์ผ่านโซเชียลตัวเองประกาศให้ผู้ติดตามของเขาเนี่ยช่วยกันตามหาคุณตาท่านนี้ค่ะซึ่งโพสต์ดังกล่าวของอับดุลลานะคะถูกแชร์ไปมากกว่า 65,000 ครั้งชาวเน็ตมากมายพากันช่วยสืบผู้ชมจนตามหาที่ตั้งของร้านเครื่องประดับดังกล่าวแล้วก็ตามหาตัวคุณตาจนเจอค่ะซึ่งต่อมาก็ทราบว่าคุณตาท่านนี้มีชื่อว่านัสเซอร์อันอิสลามอับดุลคาลิมนะคะเป็นชายอิสลามเป็นชายชรานะคะชาวบังกลาเทศที่จากบ้านเมืองเกิดเมืองนอนมาแล้วก็มาทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะคุณตาเล่านะคะว่าวันนั้นเนี่ยมันก็เหมือนทุกวันนั่นแหละเขาก็แค่เดินผ่านร้านเครื่องประดับแล้วก็หยุดดูมันเฉยๆซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะคะว่าตัวเองกำลังถูกแอบถ่ายแล้วก็เอาไปดูถูกเหยียดหยามในโลกโซเชียลค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีแค่เพียงโทรศัพท์เครื่องเก่าๆเครื่องนึงที่ไว้โทรออกและก็โทรเข้าเท่านั้นตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เล่นโซเชียลคุณผู้ชมและหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่มีคนเนี่ยเริ่มตามหาตัวคุณตานัสเซอร์กันก็ได้มีคนเนี่ยมาเจอคุณตาผู้คนเนี่ยพากันส่งข้าวของไปให้เขานะทั้งพวกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆน้ำผึ้งแม้กระทั่ง iPhone คุณผู้ชมหรือแม้กระทั่งสร้อยคอเพชรเนี่ยก็มีนะคะคุณตาก็ทั้งตกใจและก็ทั้งงงมากๆเลยกับสิ่งของที่เขาได้รับมาเพราะเขาเนี่ยก็แค่ใช้ชีวิตของเขาไปวันๆซึ่งจริงๆแล้วคุณตาบอกเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ยมันเป็นสิ่งของที่มันมีค่าแบบมากมายที่เขาเนี่ยไม่สามารถหาได้ในทั้งชีวิตนี้ของเขาเลยค่ะจากน้ำใจของชาวโซเชียลนะมันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยชีวิตเขาแล้วก็ครอบครัวเขาเนี่ยดีขึ้นมีของดีๆได้ใช้กันค่ะซึ่งคุณตาก็ได้เปิดใจค่ะบอกวันนั้นเนี่ยเขาก็แค่เดินผ่านร้านทองเฉยๆไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็กลับมีคนเอาเข้ามาเหยียดในโซเชียลและจู่ๆก็มีคนเนี่ยออกมาปกป้องเขาและก็ทำให้เขาได้รับความเห็นใจจากชาวเน็ตค่ะก็กลายเป็นว่าภาพภาพเดียวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคุณตาไปเลยอะไรที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตเนี่ยก็ได้เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยส่งมาให้ค่ะซึ่งหลังจากเหตุการณ์วันนั้นค่ะก็ยังมีผู้คนเนี่ยบริจาคข้าวของเครื่องใช้ไปให้คุณตามาเรื่อยๆเนี่ยค่ะคุณตาก็รับไปแบบงงๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะคะแก๊งวัยรุ่นแก๊งนั้นเนี่ยที่กระทำการแบบนั้นชมถือว่าเป็นการกระทำที่ช่วยพลิกชีวิตเขาและก็ครอบครัวได้อย่างดีเลยค่ะโดยในเรื่องนี้นะอับดุลลาก็เป็นตัวกลางในการจัดการเรื่องนี้ให้เขาเล่าว่าเขาก็รู้สึกยินดีอย่างมากนะที่มีผู้คนมากมายที่อยากจะ มีน้ำใจในการช่วยเหลือคุณตานัสเซอร์ค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะชาวซาอุเท่านั้นนะคะ แต่ด้วยพลังของโซเชียลค่ะทำให้ชาวต่างประเทศเนี่ยได้ทราบเรื่องแล้วก็พากันยื่นมือเข้ามาช่วย และเขาก็ยังกล่าวอีกนะคะว่าหวังว่าอนาคตข้างหน้าผู้คนจะสามารถร่วมมือกันทำเรื่องดีๆได้ค่ะ ส่วนวัยรุ่นแก๊งนั้นนะคุณผู้ชมก็คืองงเป็นไก่ตาแตกไปเลยกะว่าจะโพสต์เหยียดๆสนุกๆแต่กลายเป็นว่าการเหยียดในครั้งนั้นเนี่ยได้มอบโอกาสดีๆให้กับคุณตาไปแบบงงๆค่ะ